ที่นี่สถานีวิทยุศึกษาระบบ FM ความถี่92เมกะเฮิร์กวิทิงจงตาเจาะสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการภาษาจีนชุดภาษาจีนในชีวิตประจำวันดำเนินรายการโดยผมถากุลพ,พัฒน์พัตรลักษินังกูลดีฉัานปินชาสาเกตสำหรับในวันนี้นะครับเป็นเนื้อหาตอนที่6กันแล้ว มีชื่อตอนว่าโดยสารรถไฟ乘火车สำหรับเนื้อหาในวันนี้นั้นจะเป็นอย่างไรเราไปฟังบทสนทนากันเลยดีกว่าครับ这次我们要坐火车到清迈去旅游三天两夜。你要准备好行李。好的，我负责准备行李，你负责安排旅游路线。 我已经订好了酒店，两个晚上住不同的地方，看不同的风景，真好！我想早起看日出，呼吸山上新鲜的空气。我都安排好了，你一定会喜欢。好的，相信你的能力。明天我们几点出发？明天早上八点出发。 八点四十分前，学到火车站就行。买点水果到火车上吃。好呀，还要多带点零食和水，不能让你饿坏咯。哈哈哈，知道就好。有你在，我是不会饿到的。这次我们体验一下泰国的火车，下次。 带你坐飞机去普吉岛玩，太好了，真幸福。จบแล้วนะครับ。สำหรับบทสนทนาต่อไปเรามาฟังกันทีละประโยคประโยคแรกนะครับผู้ชายพูดว่า这次我们要坐火车到清迈去旅游三天两夜，你要准备好行李。这次我们要坐火车。 到ยยเชียงใหม่ไปเที่ยวสาม天两夜你要准备好行李ครั้งนี้พวกเราจะนั่งรถไฟไปเที่ยวเชียงใหม่สามวันสองคืนเธอต้องเตรียมสัมภาร,ระให้เรียบร้อยนะครั้งนี้พูดว่า这次这次ครั้ง次次 泥泥这这克兰尼这次这次破壳而出我们我们咋要要让做做 รถไฟเรียกว่าหัวเชอร์หัวเชอร์เชียงใหม่ชิงใหม่ชิงใหม่เที่ยวท่องเที่ยวทัวร์ทัวสามวันสามวันท,สนทีสองคืนเหลืองเย่ เลยครั้งนี้พวกเราจะนั่งรถไฟไปทเที่ยวเชียงใหม่3วันสองคืนพูดว่าเจ我们要坐่วัน迈去้เราจะนั่งรถไฟไปเที่ยวเชีงหม่สามวันสองคืน เธอต้องเตรียมสัมภาระให้เรียบร้อยหนีเย่าจุนเป่าหาสิงหเธอหนีหนีต้องจำเป็นต้องเย่าเย่าเตรียมจุนเปจุนเปเรียบร้อยขอ หาเตรียมให้เรียบร้อยจุนเป้หจุนเป้หสัมภาระกระเป๋าเดินทางสิ่งลี่สิง,ล,สงลี่เธอต้องเตรียมสัมภาระให้เรียบร้อยนะพูดว่า你要จุ好行李ปหิ你要จุ好行李。ปหิ คนััั้้หมดร,รบ这次我们要坐火车到清迈去旅游三天两夜。你要准备好行李。这次我们要坐火车到清迈去旅游三天两夜。你要准备好行李。ประโยคต่อไปนะครับผู้หญิงพูดว่า好的 我负责准备行李，你负责安排旅游路线。好的，我负责准备行李，你负责安排旅游路线。ได้，ฉันรับผิดชอบเตรียมสัมภาระส่วนคุณรับผิดชอบจัดเส้นทางทัวร์ได้ได้ค่ะพูดว่า好的。 好的ฉันจะรับผิดชอบสัมภาระจจส负责准备行李。รับผิดชอบผู้เจอผู้เจอเตรียมจุ่นเป้จุ่นเป้สัมภาระ行李行李 ฉันจะรับผิดชอบพูดว่า我负责准备行李我负责准备行李ส่วนคุณรับผิดชอบจัดเส้นทางทัวร์พูดว่า,ออา,าย负责安排旅游路线เธอหนีหนีรับผิดชอบ ฟูเจอฟเจอจัดจัดการอันผาอันผาเส้นทางทัวร์เส้นทางท่องเที่ยวทัวร์ลู่เสี้ยทลูเสี้เส้นทางลู่เสี้ยลู่เี ทัวท่องเที่ยวล旅游旅游เส้นทางทัวร์เส้นทางท่องเที่ยวพูดว่าลูล่เซียนส่วนคุณรับผิดชอบจัดเส้นทางทัวร์พูดว่านเจอัยา你负责安排旅游ออัน责าย 旅游路线สถานีวิทยุศึกษาทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ好的我负责准备行李你负责安排旅游路线好的我负责准备行李你负责安排旅游路线ประโยคต่อไปนะครับ 我已经订好了酒店，两个晚上住不同的地方，看不同的风景。我已经订好了酒店，两个晚上住不同的地方，看不同的风景。 ผมจองโรงแรมไว้แล้วพูดว่าว่าอีจิงติ้ง好了酒店ว่าอีจิงติ้ง好了酒店ฉันผม我我จองติ้งติ้งจองไว้แลว้วพูดว่าติ้งหอ好了 ต好了โรงแรมโรงแจมโเตียผมจองโรงแรมไว้แล้ว我已经订好了酒店我已经订好了酒店สองคืนพักคนละที่สองคืนพักที่ไม่เหมือนกันเหลียงก็หวานช่ง 住不同的地方，两个晚上住不同的地方。坑两，个晚上，两，个晚上，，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 晚晚上。晚上。 สองคืนพูดว่าเหลสองหคืนพูหวานซ่งงางที่ไม่เหมือนกันหรือคนละที่กันผู้ถงเตอร์ตี้ฟังผู้ถงเตอร์ตี้ฟังที่สถานที่ตี้ฟังตี้ฟังไม่เหมือนกันผู้ถงผู้ถง พักพักอาศัยจู้จู้สองคืนพักคนละที่การพูดว่าเหลียงก็หวานช่างจู้ปูถงเตตี้ฝั่งเลียงก็หวานช่างจู้ปูถงตะตี้ฝั่ง,ง,ตตงดูวิวที่ไม่เหมือนกันหรือดูวิวคนละที่กันข้านปูถงตะเฟิงจิง่ง ข้านปูถงต่อเฟืงจริงดูชมข้านข้านวิวทิวทัศน์วิวเรียกว่าเฟืงจริงเฟืงจริงไม่เหมือนกันปูถงปูถงวิวที่ไม่เหมือนกันพูดว่าปูถงต่อเฟืงจริง 不同的风景。ทวนทั้งประโยคอีกครั้งนะครับ。我已经订好了酒店，两个晚上住不同的地方，看不同的风景。我已经订好了酒店，两个晚上住不同的地方，看不同的风景。 真好，我想早起看日出，呼吸山上新鲜的空气。真好，我想早起看日出，呼吸山上新鲜的空气。ดีจังเลยฉันอยากตื่นเช้าดูพระอาทิตย์ขึ้นไปสูดอากาศที่บริสุทธิ์บนยอดเขาดีจังดีจังเลยพูดว่า จ,จ,จริงจริงดีหหอจริงจริงจังเลยจรจรดีจังเลยจริงจริงฉันอยากตื่นเช้าดูพระอาทิตย์ขึ้น我想早起看日出 我想早起看日出日东干想想 d o n 起起蹲得草早起早起成日蹲得草我想早起 我想早起ดูพระอาทิตย์ขึ้นข่านฤชูข่านฤชูดูข้านข้าน,านพระอาทิตย์ขึ้นเรียกว่าฤชูฤชูฉันอยากตื่นเช้าดูพระอาทิตย์ขึ้น我想早起 看日出，我想早起看日出。ไปสูดอากาศที่บริสุทธิ์บนยอดเขาดูดหาบนยายอดเขาูดหนูยอาดูาานยอาดนเขาูยนูดหายใจูหูซีหู อากาศคง chi คง c h บริสุทธิ์ซินเซียนซิอากาศที่บริสุทธิ์พูดว่าซินเซียนแต่คง c h ซินเซียนแ่คง c h บนเขาบนยอดเขา山上山上 เขาภูเขาชานชานบนด้านบนช่างช่างไปสูดอากาศที่บริสุทธิ์บนยอดเขาฮูซีหา,ายใจ山上新鲜的空ีหายใจ山上新鲜的空气ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับจังหา 我想早起看日出，呼吸山上新鲜的空气，真好。我想早起看日出，呼吸山上新鲜的空气。我都安排好了，你一定会喜欢。我都安排好了，你一定会喜欢。 ผมเตรียมการไว้หมดแล้วคุณต้องชอบแน่ๆสถานีวิทยุศึกษาผมเตรียมการไว้หมดแล้ว我都安排好了，我都安排好了，ทั้งหมดโตโตจัดการจัดเตรียมน排าย เรียบร้อยแล้วข่าวละข่าวละผมเตรียมจัดการไว้หมดแล้วผมเตรียมจัดการไว้เรียบร้อยแล้วพูดว่า我都安排好了我都安排好了คุณต้องชอบแน่ๆ你一定会喜欢你一定会喜欢ชอบชื่นชอบ 喜欢喜欢แน่แน่แนแน,นอนอีเตียงองคุณจะต้องชอบแน่แนคุณจะต้องชอบแน่นอน你一定会喜欢你一定会喜欢ทวนทั้ง,ห,งห,หมดอีกครั้งนะครับ我都安排好了。 你一定会喜欢，我都安排好了。你一定会喜欢。好的，相信你的能力。明天我们几点出发？好的，相信你的能力。明天我们几点出发？ได้ เชื่อความสามารถของคุณพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางกันกี่โมงคะได้ได้ค่ะเาตะ,าะเชื่อความสามารถของคุณเชื่อซ่างซิน่งซินความสามารถนึ่งลี่นึ่งลี่ ของคุณของเธอหนีเต e หนีความสามารถของคุณนหนีเต้หน่งลี่นหนีเหน่่ชื่อความสามารถของคุณเชืช่อความสามารุช่งนี้เร่าจะองอกเชื่อางกันเช่โมงุ่่ง 明天我们几点出发？明天我们几点出发？พรุ่明天，明天，เรา，พวก我们，我们，ออกเดินทาง，出发，出发，กี จีเดีออกเดินทางกี่โมงพูดว่าจีเดียนชูฟาจีเดียนพรุ่งนี้พวกเราจะออกเดินทางกันกี่โมง明天我们ง点出้เาออกนทีนอทีกคีรั้งนะ้รับ好的นรั 相信你的能力。明天我们几点出发？好的，相信你的能力。明天我们几点出发？明天早上八点出发，八点四十分前到火车站就行。明天早上八点出发，八点四十分前。 到火站หัวเ,วเยพรุ่งนี้ออกเวลาแปดโมงเช้าถึงสถานีรถไฟก่อนแปดมงสีิก็พอพรุ่งนี้ออกเวลาแปดโมงช้ออาพูดว่า明天早上ง,งน出้明天早上า,า,าตนาตอนเช้า早上。อ 早上พรุ่งนี้ชเช้าิจ天า上明天早上ออกเดินทาง出发出发แปดโมงเรียกว่าป้าเตีย่ยป้าเตีย่ยพรุ่งนี้ออกเดินทางเวลาแปดโมง,ชมงเช้า i 天าง 八点出发，明天早上八点出发，到车站的火车站八点四十分前到火车站就行。八点四十分前到火车站就行。ก่อนเ เฉียนก่อน8โมง40นาทีป้าเตี่ยสี่สิสนเฉียนสถานีวิทยุศึกษาป้าเตี่ยส4่สินเฉียนถึงต้าเต้าสถานีรถไฟเรียกว่าหัวเชอจา้าหัวเชจ้านก็พอก็ได้ 朱เชียง，朱 g ชียง，ถ d งสถานีรถไ a ก่อนแปดโมง n ี่สิบนา八点四十分前到火车站就行。八点四十分前到火车站就行。多问他们几趟呢？明天早上八点出发。 八点四十分前到火车站就行。明天早上八点出发。八点四十分前到火车站就行。上吃 ซื้อผลไม้ไปกินบนรถไฟกันซื้อหมายหมายผลไม้ชุยกัวฉุยกัวรถไฟหัวเชอร์หัวเชอ,เอกินชือชือซื้อผลไม้ไปกินบนรถไฟกันพูดว่า 买点水果到火车上吃。买点水果到火车上吃。ทวนอี买点水果到火车上吃。ยต่อไปนะครพูดว่า。好呀，还要多带点零食和水，不能让你饿坏了。 หา,าห好呀，还要多带点零食和水，不能让你饿坏咯。ได้สิแล้วก็พกพวกขนมกับน้ำไปด้วยจะไม่ทำให้คุณหิวเด็ดขาดได้ได้สิหายะหายะพกพกพาใต้ใต้ใตขนมหลิง零食 零食น้ำสวยสวยแล้วก็พกพวกขนมกับน้ำไปด้วยพูดว่าหาายตัว้还要多带ย零食和水还要多เห零食和水จะไม่ทำให้คุณหิวเด็ดขาดปู้หนึ่งล่างหนีเอ,อ้อควายอทำให้ ร่างร่างจะไม่ทำให้พูดว่าปู้หนิ่งร่างปู้หนิ่งร่างหิวเออเออจะไม่ทำให้คุณหิวเด็ดขาดปู้หนิ่งร่างหนีเออควายล้อปู้หนิ่งร่างหนีเออควายล้อทวนทั้งประโยคอีกครั้งนะครับหอหยา 还要多带点儿零食和水，不能让你饿坏了。好呀，还要多带点儿零食和水，不能让你饿坏了。哈哈哈，<laughs> 知道就好，有你在，我是不会饿到的。哈哈哈，知道就好，有你在。 วัวชื่的。哈哈 a ห้รู้ก็ดีลมีคุณอยู่ไม่ปล่อยให้ฉันหิวหรอก哈哈哈，เป็นเสียงหัวเราะนะครับออกเสียงว่า哈哈าฮ่ารู้ก็ดีแล้ว道จ道就好。รู้จู้เ o รู้ก็ดีแล้ว 知道就好。มีค有你在，有你在。ฉ我是不会饿到的，我是不会饿到的。哈哈哈，看看 <laughs> <laughs> 知道就好。有你在，我是不会饿到的。 哈哈哈，S <S 知道就好，有你在我是不会饿到的。ต่อไปนะครับเรามาทวนคำศัพท์กันทีละคำคำแรกคือคำว่ารถไฟเรียกว่าหัวรอสถานีวิทยุศึกษาหัวรถท่องเที่ยว旅游旅游จัดเตรียมจัดเตรียม สัมภาระ行李行李เส้นทาง路线路线วิวทิวทัศน์风景风景พระอาทิตย์ขึ้น日出日出อากาศ空气空气ขนม零食零食 และคำสุดท้ายนะครับคือคำว่าผลไม้เรียกว่าจบแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้พบกับพวกเราทั้งสองคนได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจ้าคินโจเรา下次再见